สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ ทุกเช้าวันใหม่ให้พระคำนำชีวิตของเรา เรายังอยู่ในโครงการอ่านพระคัมภีร์ให้จบ1รอบภายใน1ปีนะครับ วันนี้เราอ่านกันมาถึงพระธรรม2ซามูเอลแล้วนะครับ พระธรรม2ซามูเอลเป็นพระธรรมที่ต่อจาก1ซามูเอลในสารบบของยิวนั้น1และ2ซามูเอลเป็นพระธรรมเล่มเดียวกันครับ แต่ว่าในสารบบของพระคริสตธรรมคัมภีร์นั้นได้แยก1และ2ซามูเอลไว้ เพื่อให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนถึงการปกครองและชีวิตการเป็นกษัตริย์ของซาอูล กษัตริย์องค์แรกของอิสราเอล และกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่คือกษัตริย์ดาวิดนะครับในพระธรรม2ซามูเอลนี้ถูกเขียนขึ้นเพื่อเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์การปกครองของดาวิด เป็นการแสดงตัวอย่างความเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพภายใต้การทรงนำของพระเจ้า เพื่อให้เห็นว่าคนคนเดียวนะครับก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ในคุณสมบัติของผู้นำผู้รับใช้ที่พระเจ้าทรงพอพระทัยครับ แบบอย่างของดาวิดที่การเป็นผู้นำนั้นเป็นแบบอย่างในอุดมคติที่ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ และแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบนั้นก็ได้เล็งถึงใครเล็งถึงพระเยซูคริสต์ผู้เป็นผู้นำเป็นกษัตริย์ที่สมบูรณ์แบบ นะครับในแผ่นดินสวรรค์นิรันดร์ที่จะมาถึงนะครับ ท่านที่รักครับภาพรวมของพระธรรม2ซามูเอลตอนต้นนี้นะครับหลังจากที่ดาวิดเอง หลบหนีซาอูลอยู่หลายปีในที่สุดครับดาวิดก็รับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ของยูดาห์ แต่ อิสราเอลที่เหลือก็ติดตามอิชโบเชตพระโอรสของกษัตริย์ซาอูลไปครับ ตอนนั้นดาวิดเองไม่ได้ใช้กำลังเข้าไปยึด12เผ่านะครับแต่ฝากไว้กับพระเจ้า แต่ในที่สุดครับอิชโบเชตโอรสของซาอูลถูกลอบสังหาร และ ปรากฏว่าเผ่าที่เหลือนะครับก็หันมาสนับสนุนดาวิด ดาวิดจึงย้ายเมืองหลวงนะครับจากเฮโบรนไปที่กรุงเยรูซาเล็ม ปราบปรามนะครับชนชาติข้างเคียงและไม่เพียงเท่านั้นก็ยังสำแดงความเมตตาต่อครอบครัวของซาอูลนะครับ ครอบครัวของโยนาธานตามที่ได้ไล่ลั่นวาจาไว้ เราจะเห็นว่าแม้ว่า บางครั้งพระเจ้าจะดูทำงานอย่าง ช้า ไม่ได้ทันใจแต่เราต้องวางใจพระเจ้าพระองค์ทรงซื่อสัตย์ในสิ่งที่พระองค์ทรงประทานแก่เรานะครับ ท่านที่รักครับในบทที่1เราจะเห็นว่า มีชาวอามาเลกคนหนึ่งครับ ได้ อ้างตัว นะครับมาหาดาวิดนะครับแล้วอ้างตัวว่าตัวเองเนี่ย เป็นผู้สังหารซาอูลเพราะรู้ว่าซาอูลนั้นเป็นผู้ที่ไล่ล่า กษัตริย์ดาวิดนะครับ พี่น้องครับ คนอามาเลกคนนี้ อ้างตัว นะครับ สิ่งที่ เขาตกใจก็คือว่า ดาวิดไม่ได้ดีใจกับการตายของซาอูลใช่ไหมครับ เราเห็นว่าดาวิดและคนของดาวิด ร้องไห้คร่ำครวญถึงการจากไปของซาอูล ฉีกเสื้อผ้าของตน นะครับ แล้ว คนที่มาสื่อสารนะครับคือชาวอามาเลกนั้นตกใจมากครับว่าทำไมดาวิดถึงตอบสนองแบบนี้ นะครับ เราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าหัวใจของดาวิด ที่มีต่อซาอูลนั้น ดาวิดเองไม่เคยเป็นศัตรูกับซาอูลเลยนะครับถึงแม้ดาวิดเองจะมีโอกาสถึง2ครั้ง2คราในการสังหารซาอูล แต่ดาวิดเองท่านก็ได้แสดง อย่างชัดเจนว่าท่านจะไม่แตะต้อง ผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ครับ หลังจากนั้นครับ ดาวิด ก็ได้นำผู้ส่งสารชาวอามาเลกคนนี้และสรุปได้ว่าชายผู้นี้สมควรตาย เพราะว่าถ้าเขาเล่าเรื่องจริงแสดงว่าชายคนนี้ได้สังหารกษัตริย์ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้แน่นอนครับถ้าเขาทำแบบนั้น โทษคือต้องตาย แต่หากไม่เป็นเรื่องจริง ชาวอามาเลกคนนี้แต่งเรื่องขึ้น เกี่ยวกับการฆ่ากษัตริย์ซาอูล ก็แสดงให้เห็นถึงความเลวทรามในจิตใจทำให้เรานึกถึงในพระธรรมลูกา 19 ข้อ 22 นะครับพระเยซูให้อุปมา นะครับของ เจ้านายนะครับเจ้านายคนนั้นบอกว่าเราจะพิพากษาเจ้าด้วยคำพูดของเจ้าเอง และผู้ส่งสารชาวอามาเลกนี้ก็ถูกพิพากษาด้วยคำพูดของเขาเองครับ จากนั้นก็ได้สังหารผู้ส่งสารคนนี้ครับ และดาวิดเองก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ตัวท่านเอง นะครับรักซาอูลและโยนาธานอย่างมาก เราจะเห็นในบทที่2ตอนปลายนะครับว่า ดาวิดนั้นได้ ขออภัยครับบทที่1นะครับตอนปลายเราเห็นว่าดาวิดก็ไว้อาลัยแต่งบทเพลงเราเห็นความ รัก ที่ดาวิดมีต่อซาอูลอย่างมากเลยนะครับ พี่น้องครับในข้อที่26เราพบว่า ดาวิดกล่าวถึงความรักที่มีต่อโยนาธานนะครับ บอกว่าความรักที่มีโยนาธานนั้นล้ำเลิศยิ่งกว่าความรักของสตรี พี่น้องครับข้าพเจ้าขอแตะตรงนี้นิดนึง นะครับมีคริสเตียนต่างประเทศนะครับที่เป็น LGBT หลายหลายกลุ่มเลยบอกว่า ดาวิดกับโยนาธานเนี่ยนะมีความรักแบบชายรักชาย ท่านที่รักครับถ้าเราดูลักษณะชีวิตของดาวิด และลักษณะชีวิตของโยนาธานเราจะรู้ว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าและการที่ ชายรักชายหมายความว่าผู้ชายกับผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กันนะเป็นสิ่งที่ผิดอย่างมากชั่วร้ายในสายพระเจ้าผมเชื่อว่าดาวิดกับโยนาธานไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนนะครับความรักที่เขามีต่อกันนั้นเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะครับ ดังนั้นเป็นมิตรภาพที่ล้ำลึกอย่างมากเลย จากนั้นนะครับในบทต่อไปบทที่2นั้นเราเห็นว่าดาวิดถูกเจิมตั้งเป็นกษัตริย์ของยูดาห์อย่างเป็นทางการนะครับแม้ว่าดาวิดเองจะถูกเจิมตั้งแต่ซามูเอลยังมีชีวิตอยู่นะครับไปเจิมที่บ้านของเจสซี นะครับเวลาผ่านมาแต่วันนี้ ดาวิดถูกเจิมอย่างเป็นทางการเป็นกษัตริย์ของยูดาห์ครับ ดาวิดปกครองยูดาห์อยู่7ปีครึ่งในขณะที่ บุตรชายของซาอูลนะครับคืออิชโบเชตนั้นปกครองอิสราเอลอยู่2ปีครึ่ง นะครับ ในช่วง5ปีที่หายไปของอิชโบเชตอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้น แม่ทัพอับเนอร์ซึ่งเป็นแม่ทัพที่มีบทบาทสำคัญมาก เป็นแม่ทัพที่กำลัง ลุกไล่ขับไล่ชาวฟิลิสเตียให้ออกไปจากแผ่นดิน นะครับอิชโบเชตเป็น ลูกกษัตริย์ที่มีความอ่อนแอพอขึ้นเป็นกษัตริย์ก็เป็นกษัตริย์ที่มีความอ่อนแอ นะครับเราเห็นว่าจากนั้นอิสราเอลเกิดความแตกแยกเกิดความตึงเครียดกันระหว่างฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ นะครับ ดาวิดก็พบแล้วว่าครับ ฝ่ายเหนือ ครับ เริ่มมีปัญหากับทางฝ่ายใต้แล้วล่ะแต่คู่แข่งของเขาคู่ศัตรูของเขาไม่ใช่อิชโบเชตบุตรของซาอูลนะครับแต่กลับกลายเป็นแม่ทัพอับเนอร์แม่ทัพอับเนอร์เป็นแม่ทัพที่มีความสามารถมากแล้วก็เป็นแม่ทัพที่มี ทักษะในการรบเชี่ยวชาญอย่างมาก นะครับ ปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับกษัตริย์กองกำลังของดาวิดนำโดยโยอาบนะครับแม่ทัพโยอาบ มาพบกับกองกำลังของ ฝ่ายอิสราเอลคือแม่ทัพอับเนอร์ครับเกิดการประลองกำลังกันเกิดขึ้นครับ ผลปรากฏว่าสุดท้ายแล้วกองกำลังของดาวิดโดยโยอาบได้รับชัยชนะฮะ นะครับหลังจากนั้น ก็ขับไล่โยอาบออกไปครับ โยอาบก็หนีไปฮะ พี่น้องที่รักครับพอถึงบทที่3เราเห็นว่าการต่อสู้กันไม่ได้จำกัด นะครับระหว่าง บุคคลกับบุคคลนะครับไม่ใช่โยอาบกับอับเนอร์เท่านั้นนะครับกลับกลายเป็นราชวงศ์แล้วฮะ สงครามระหว่างราชวงศ์ดาอูลกับราชวงศ์ดาวิดนั้น เป็น กันมายาวนานเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องครับพอในต้นบทที่3เนี่ยเราจะเห็นว่า ผู้บันทึก นะครับผู้เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยได้บันทึก ถึง การอภิเษกสมรสของดาวิดกับมเหสีต่างๆขณะที่อยู่ที่เมืองเฮโบรนนะครับมีโอรสอยู่ด้วยกัน6พระองค์ด้วยกัน แต่บุคคลที่น่าสนใจก็คือ มาอาดาธิดาของไมทันกษัตริย์แห่งเกชูนะครับโอรสของ มาอาดาคนนี้คืออับซาโลมครับ พระโอรสสุดแสบของกษัตริย์ดาวิดเดี๋ยวเราจะพบด้วยกันว่า อับซาโลมนั้นทำอะไรกับดาวิดบ้างนะครับ ต่อมาครับมาดูทางฝ่ายอิสราเอล อับเนอร์ ก็รับนางลิสปาซึ่งเป็นสนมของซาอูลนะครับมาเป็นเมียของตัวเองเนี่ย ซึ่งธรรมเนียมแบบนี้นะครับถ้าเอาสนมของกษัตริย์องค์ก่อนมาเท่ากับอะไรฮะ ตัวเองนั้นขึ้นครองราชย์ นะครับเทียบเท่ากับกษัตริย์องค์กร เป็นสิ่งที่ทำให้อิชโบเชตนั้นไม่พอใจอย่างมากครับ อิชโบเชตเพียงแค่ถามว่าอับเนอร์ทำแบบนี้ทำไม นะครับและตำหนิอับเนอร์โกรธครับพอโกรธแล้วเนี่ยบอกว่าจะไม่เอาแล้วครับอาณาจักรนี้จะมอบอาณาจักรของซาอูลที่เป็นอิสราเอลตอนเหนือเนี่ยมอบให้กับดาวิด แล้วก็ไปสวามิภักดิ์กับดาวิดครับ จากนั้นอับเนอร์ก็เสนอให้ดาวิดทำข้อตกลงนะครับพันธสัญญากันว่าอับเนอร์นั้นจะมาสวามิภักดิ์กับดาวิดช่วยดาวิดในการยึดครองแผ่นดินอิสราเอล นะ แต่ว่าดาวิดเอง ก็ให้อับเนอร์ทำพันธสัญญาโดยการ ไปนำมีคา ภรรยาที่พลัดพรากจากกันมานานโดยข้อเสนอของซาอูลในสมัยนั้นนะครับบอกให้ดาวิดนั้นไปเอาหนังหุ้มองคชาตของคนฟิลิสเตียมาเป็นสินสอด ครับดาวิดก็เอามานะครับแต่ปรากฏว่ามีคาคนนี้ก็ถูกซาอูลยกไปให้กับคนอื่นนะครับ จากนั้นนะครับอับเนอร์ก็โอเคตกลงโอเคก็จัดการดำเนินการให้นะครับ มาตัดฝ่ายดูโยอาบครับโยอาบรู้สึกว่าโกรธแค้นเป็นพิเศษเลยนะครับคู่ปรับกับอับเนอร์พบว่าดาวิด จัดงานเลี้ยงฉลองให้อับเนอร์ด้วยและทาบทามมาเป็นมิตร มาเป็นอะไรฮะ เขาเรียกว่า ทำพันธสัญญาร่วมกันนะครับพันธมิตรกันนะ ก็เลยไม่พอใจนะครับก็ไป ตำหนิ กษัตริย์ดาวิดนะครับ เพราะว่าบอกว่าอับเนอร์ที่มาเนี่ยคือมาต้องการจะสอดแนมดาวิดนะครับ จากนั้นโยอาบคิดแผนชั่วร้ายเพียงคนเดียวไม่ปรึกษาใครเลยนะครับจะจัดการกับอับเนอร์โดยล่ออับเนอร์ไปที่เฮโบรนไปที่บ่อน้ำซีลา นะครับแล้วก็บอกว่าจะมีอะไรจะกระซิบบอกอับเนอร์เท่านั้นพออับเนอร์โถมตัวเข้ามาใกล้จะมาฟังโยอาบดึงเข้ามาแล้วเสียบ มีดเข้าไปที่พุงเลย แล้วก็ อับเนอร์ก็สิ้นชีวิต แต่สิ่งที่ โยอาบทำผิดพลาดก็คือว่าที่เมืองเฮโบรนที่เขาฆ่าอับเนอร์นั้น เป็นเมืองลี้ภัยในพระธรรมโยชูวาบทที่ 21 นะครับซึ่งไม่มีการอนุญาตให้แก้แค้นได้นะครับ ดาวิดก็เสียใจมากที่โยอาบทำแบบนั้น เสียใจหลายอย่างดาวิดก็ประกาศไว้ทุกข์ต่อหน้าสาธารณชนนะครับ เสียใจเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาเพิ่งทำพันธสัญญาในการปกป้องชีวิตโยอาบ ชีวิตอับเนอร์นะครับแต่ว่า โยอาบมาทำแบบนี้เสียใจเพราะว่า อับเนอร์เป็นแม่ทัพที่มีความเชี่ยวชาญการศึกอย่างมากโอกาสที่จะยึดครองแผ่นดินอิสราเอลทั้งหมดเนี่ย พังทลายหายไปเลย และถามว่าทำไมดาวิดจึงไม่จัดการโยอาบทันทีนะเพราะโยอาบเองก็มีศักดิ์เป็นหลานดาวิด นะครับไม่อยากจะมีปัญหากับครอบครัวนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า ดาวิดก็มีความลำบากใจ ดาวิดจึงสาปแช่งนะครับตระกูลของโยอาบเลย นะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับพี่น้องครับ เรื่องราว ของบทที่ 1 ถึงบทที่3นะครับมาถึงตอนนี้ละ เราก็เห็นว่าดาวิด กำลังเริ่มก่อตั้งราชวงศ์ของตัวเอง นะครับ วันพรุ่งนี้เราจะมาติดตามกันต่อและจะมาดูข้อสรุปและข้อคิดนะครับกันต่อไป วันนี้เนื่องด้วยเวลานะครับ วันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ ขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เมสยานะครับที่จะนำเรา นมัสการพระเจ้าที่เราทั้งหลายจะมีใจเข้มแข็งและกล้าหาญในเผชิญบนโลกนี้เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายแล้วนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ